สิบ่ถ่ายกะจักสิจังไดอยู่ ตื่น <laughs> ยืนหลับ แต่ได้โตนให้ ยืนหลับแล้ว อันกะสิบ่ถ่ายกะจักสิจังได พี่น้องกะสิถามหา มื้อนี้กะถ่ายบ่ได้ ยามมื้อแลงหั่นน่ะ
บ่ถ่าย สิถ่ายหรือบ่ถ่าย เอาดีๆ
ถ่าย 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 เอาไมค์ใส่นี่
ไมค์กินแปลก
<laughs> มันเว้าหลายคน
ติ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ Morning Teacher
เดี๋ยวกลับกล้องก่อน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเบิ่งซองนี่ก็ทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ คนถ่ายมันบ่พอปานใด
มันก็ว่ากลับกล้องเนาะ
เจ้าของช่องมันบ่ค่อยพอบาท
เสร็จงานแล้ว
เรียบร้อยแล้วเด้
เตยล่าสอดแจ้งแบบว่า แม่น งานที่สองนี่เนาะ ถือว่างานที่สอง
งานเจ้าภาพสอดแจ้งสองมื้อแล้ว ก็คือบรรยากาศลำเรื่องเกือบจบพุ้นล่ะ
เกือบจบ
เข้าเข็มเข้าด้าย เข้าบทเข้าบาท เข้า
มื้อนี้เป็นจังได๋ก่อ
อารมณ์
ถืกอีหลี
บ่ ไปขอโทษอ้ายลาวแล้ว พี่น้อง เว้าตามความเป็นจริง ตอนนั้น บัดนี้ไฟมันส่องหน้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ไฟมันส่องตา บัดนี้ตอนมันเป็นฉากที่โบ้ที่ต้องตบ
ต้องตบนะ ลากร
ลากร แม่น บัดนี้นี่นะ เทิงอันเนาะ เฮากันนี่ มันก็เลย มันเทิงมันดนสิได้ฮอดฉากนี้แฮง เฮาก็บ่ได้ค่อยได้มีเวลาได้เล่นจริงจังอีหลีฮอดฉากนี้ แม่น บัดมาฮอดฉากนี้ปุ๊บ มันก็บ่ได้ถืกหน้า
พลาด ทุกคนย่อมพลาด
บ่ได้ถืกหน้าอ้าย แต่ว่ามันไปถืกไมค์หม่อง
ถืกไมค์
แม่น เกือบแม่นข่อยเล่นต่อบ่ได้ ข่อยเป็นห่วงลาว ย้านว่ามันถืกลาวหรือเปล่าสิแม่
ผู้วัชระสั้นเหรอ
ข่อยก็เลยนิ่งไป อ้ายลาวก็เล่นต่อ เขาก็เลยเล่นต่อ
ต่อ
เล่นต่อแล้วปุ๊บ ก็จบฉากปุ๊บ ข่อยแล่นลงมาหาลาวอยู่เต็นท์เลย
นี่แหละสปิริตของนักแสดง
มาหาอ้าย อ้ายก็บอกว่ามันบ่เป็นหยัง บ่ต้องซีเรียส บ่ต้องซีเรียส เพราะว่ามันถืกไมค์อ้าย ก็เลยถามว่าไมค์เป็นหยัง ลาวว่าไมค์บ่เป็นหยัง ก็ถือว่า
พอได้ยินเสียงไมค์
แม่น มันตบถืกไมค์ คือจั่งเขาตีไมค์นี่ล่ะ มันก็ตึกดังๆ แฮง
ถือว่า แม่น เขาเอิ้นมาอิหยังวะ
เฮาก็ต้องแบบระมัดระวังกว่านี้ในการเล่น
ระมัดระวัง
แล้วก็อันนี้
บทเรียนนั่นแหละ
บทเรียน แม่น ดีที่บ่ถืกคนพี่น้อง บ่เป็นหยัง เพราะว่าอ้ายลาวก็ว่าบ่ได้ถืกลาวดอก ถืกไมค์ มันสุยนิ้วนาง ไปนิ้วนางถืกไมค์ มันก็เลยเกิดเป็นเสียงดัง มันบ่ได้ถืกคนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าไปหาอ้ายลาวล่ะ ไปขอโทษอ้ายลาวเลย ย้านอันนี้ เฮาก็บ่สบายใจเนาะ มันถืก
บ่
ถึงสิเป็นการแสดงก็ซ่าง
ศิลปินเฮาอยู่นี่ก็คือกัน หมายถึงว่าคันอิหยังมันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นกับฟ้า
แม่น ถึงสิเป็นการแสดงแม่น
ตลอด
ถึงสิเป็นการแสดง แต่ว่าเฮาก็คิดมากเด้ มันก็ถืก อุ้ย ถืกของมีค่าเนาะ ไมค์เนาะ
ไปเอาของไปโลด
ว่าซั่น
ถุงเท้ากับเกิบมาบ่เข้ากัน
ถอดวันสูตร ถอดเครื่องนึง ไปเลยบ่นี่ปะ
ไป เมื่อ ไปโองต่ำ สาธุเด้อ มันไปทหารมันถืกเขาลุ่มในเด้อ
ลุ่มหยังอ่ะ
ลุ่มตี พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตื่นแล้วเด้พี่น้อง พุ้น พุ้นอยู่หน้าฮ้านผ้าพุ้น เขาก็ตื่นนี่หั่น ไฟขี้ตาออกมา
จาก บอกพื้นพ่
ย่า ย่า
แปรงฟันไปล่ะ
ย่า เอาจอดรถไปไส คือสิย่างไปทางพุ้น
โอ้ย อยู่พุ้น รถอยู่พุ้น
โอ้ย ความโบ้ วัชระเนาะ หลงรถแล้ว
ว่ามันหลง
แม่นหยังมาเป็นปุ่มเป็นโงน คือจั่งอันรถซาเล้งแท้ คือจั่งรถซาเล้งตลาดเช้าแหม
ไปขายของนี่ล่ะ มาตลาดเช้าก็สินี่ล่ะ คันเฮาพอตลาดเช้ากันยาวแล้วเนาะ กระป๋องกระเป๋าพองถุงลาย แล้วสิไปตัดไว้เมืองกาญจน์พุ้นติ
มึงเว้าพื้นไผอีกวาง
บ่กล้าว่านะครับนี่
หมูกเนาะ สาวเทนี่เพิ่นก็รับหลายเจ้า เตยล่าเพิ่นก็บ่ได้ขึ้น เพิ่นมาเมี้ยนของ
แล้วว่าอย่างตำรวจติ
แม่นหยัง
คือว่าหลายเจ้า
หลายเจ้าหมายถึงว่ารับงาน รับกางเต็นท์ จัดของ
เอาเล่นพนันซะดอก เนี่ย
เว้าพื้นเมืองเลยอีสาม
ปาดโทษ
แล้วสิพาไปส่งพระเอกโบ้ วัชระอยู่
ไปส่งกับส่งให้ส่งขาพี่น้องเอ้ย
ไปส่งอีหลีเด้ บ่ถือซอย
ของหนักมาแน่ก็บ่ถือซอยเฮาเพราะอัน
ธุระเหลียวบ่มีของฉันจักอันเนาะอยู่
มาส่งข่อยอีหลีตัวนี้ เนี่ยมันเข้าไป
อันเฮาย่างกลับขึ้นไปใหม่จักรอบปะ
บ่ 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 แต่นี่
มันหกก็ได้ 3 นาทีหนึ่ง
โอ้ย ขาจังละแหม่
เอ้า
ก็สิให้ข่อยย่างถ่ายคลิปให้ขาด
อย่าไปใกล้มัน มันไข้ อย่าไปใกล้มัน
เอาเป็นเครื่องนี้
มันไข้ มันไข้ อย่าไปใกล้มัน
บ่อน กั้นหายใจอยู่ว่า
โอ้ กั้นหายใจ
ใส่
จะไปกอดดีแค่นี้แค่นานเลยครูบอก
ว่า
มาใกล้ฉัน รังเกียจเขาเลย
อาบธนากรไออยู่ทั้งหานฉันแลนว่าซั่น
เนี่ย
บ่ต้องห่วง ผู้ใดอัน
ไข้แล้ว
ผู้ใดไข้อย่ามาใกล้หมู่กันแล้วกัน วินาทีนี้
รอนั่นแล้วรอมา
ฉันบ่เคยเจ็บ บ่เคยป่วย บ่เคยไข้จักเทื่อ
ไปให้แก เนี่ย ซัวบ่เคย ซัวสิไข้สิเป็นจังไดนี่ จะบ่ได้จูดพุ่นติ โอ้ย นำมาหยังอีก
เอาไปเบิ่ง เบิ่งทางใต้เด้อ โอ้ย จักขี้จักเยี่ยว
นำมาไอใส่เขา
อย่ามา
ไปหยัง
มันสิลม
เอามาสิลม <laughs> อุ้ย มันสิลมพะนะ ที่แรกจอดทางในก็หมู่พุ่นเด้
เนี่ย
ฟ้าครึ้มมา ฟ้าว นี่มาพี่
ฟ้าครึ้มผู้ใดมา ผู้ใดฟ้าครึ้ม น้อง
ฟ้าครึ้ม
น้องฟ้าใสบ่
แม่น น้องฟ้าใส พี่น้อง มีแต่ภูแต่ผา เดี๋ยวพี่น้องอยากเบิ่งผู้ใดหรือว่าอะไรจังได เดี๋ยวสิพาถ่าย
อะไรยังไงบ่
เออ อะไรยังไง
ข่อยถ่ายนำจักคลิปก็น่าสนะ
อะไรยังไง เดี๋ยวสิ พี่น้องอยากเบิ่งผู้ใดเม้นมา แต่ว่า
เม้นมา
คันมีโอกาสก็สิพยายามไปถ่าย
สวัสดีพี่น้องครับ อุ้ย รถข่อยเฮาหก
ให้นั่งไปเป็นหมู่บ่
บ่ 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 แต่ของข่อยก็ล้นล่ะ
แต่ยิ้มยิ้มให้จักรูปในสิไปเฮ็ดปก เออ
ยิ้มให้จักรูปได้สิไปเฮ็ดปกมันนะ เหยียบน้ำถือเป็นจั่งซั้น
คิวต่อไปเป็นกูเด้อ
เป็นผาเลี้ยงบ่ ไปแปลกๆ บางที
นี่อยากเป็นเถาะ
โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ใครจะได้ ใครจะได้หาสูตร
คือพ่อมาพ้อลูกเนาะ กอดว่าหั่นเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนนะ
พ้อจังใด
พ่อท่านหนองบัวลำภูที่ใส่ชุดนอนคิตตี้นะ
พ่อกูก็ใส่ บ่ต้องห่วง
เนี่ย
พ่อกูใส่ชุดอาราเล่พุ้นนอน
ย่านแต่ได้เลื่อนเนาะ
หนูน้อยอาราเล่พุ้น
พ่อเป็นกระเทยติ
เนี่ย
เป็นตะกูพุ้นล่ะ เป็นฮอดปู่กูพุ้น
กูเลยพาพ่อกูเป็น
กูหมู่ตู่เป็นมาแต่เสียแต่แซงตัว เป็นมาแต่
ว่าอยู่นี่
ตาสา ตาโคตาโม่พุ้น
ว่าอยู่นี่อันเจ้ากับอันพ่อผู้ใดเกิดก่อนกันเดี๋ยวนี้
ฉันเกิดกับย่าพุ้นตั๊วเนาะ
ดิ เจ้าเกิดได้ 2 มื้อ เจ้าจะไปนั่งเฝ้าพ่ออยู่นั่นดิ
มันบ่แม่นจังซั่น อันฟัง ข้อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง เอาท่วงแล้ว ท่วงแล้ว
ญี่ปุ่นอยู่ไหนมา
ก็จะว่าเกิบกับถุงเท้ามันบ่
มาแต่
เข้ากันหลายแต่สะดอก
รถการับจ้าง เฮ้ย รถต่ำบ่นี่
อันตอนแม่ฉันแต่งงานเนาะ ฉันได้ไปเป็นคู่ซ้อนผู้นี้
เว้าพื้น <laughs> เว้าพื้นแม่เจ้าของละบาดนี้
อีหลี
โอ้ย ตอนเจ้าออกมายังได้ไปนั่งเบิ่งอยู่เลย
เออ ก็เจ้าพะโลมาเขายังเสียมซัวอยู่นั่นดิ
มีเอาเสียมซัวจังไหน เพราะกูได้ไปเฮ็ดดังใหม่หลายเที่ยล่ะ
อันไปผู้เดียวบ่นี่
ก็ไปผู้เดียวตัวเนาะ
ผู้เดียวสองคน
ผู้เดียว ไปผู้เดียวหลัง นอนเตียงคู่
อ๋อ นอนแบบใด
ไปผู้เดียวนอนเตียงคู่
แต่เก่าเลย โอ๊ย กูบ่นอนเตียงคู่ กูย้าน เพิ่นว่า
เออ
คู่มื้อนี่ไปผู้เดียวเตียงคู่ มันหมายความว่า
งงอยู่เนาะ
เตียงคู่ก็บ่ได้ราคาหลายเด้ 260 เตียงซ้ำน้องอุ่นอีกสองเตียง
ขนาดอุ่นได้แบบดังไฟเอาติ
ดูถูก ดังไฟจังได
เฮ็ดไปไดซั่นน่ะ
กาต้มน้ำร้อน
เนี่ย เสียบไฟหรือไต้ตะเกียงเอา
ไต้ตะเกียง
แม่มันไผไข่บัดนี้ มึงบอก ผู้ใดไข่ ผู้ใดเป็นโรคตับ
ผู้ใดโซ่บัดนี้
อบต. ไฟ
มีหยังบาดเนี่ย
อีโซ่คือสดใส อีไข่คือบ่เป็นตาเบิ่ง <laughs> เดี๋ยว สองอี อีไดโซ่ อีไดไข่
เตยขึ้นไปจังซั่น
อีนี่บ่เป็นตากระเทยทั้งผู้ชาย
แบบหยังอุยยามา
หัวโปกทั้ง
คักแน่แท้ รถจอดใส่
ผมจอด
ไปแม่ลูก ไปแม่ลูก เพิ่นนั่นเอาเหล็กลงแล้วพุ่นน่ะ
ถือกล่องหยังจะบ่ปากบ่เว้า ถือมาซื่อๆ นี่กล่องน่ะ
โอ้ย เสียงกันอยู่บัดทีนี้ ไม่กูอยู่พี่ กูเอาแล้วอีนั่นเสย ตายแล้วคลิปนี้
อันพี่น้อง
กล้อง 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 กล้องหลัง
อันนี้มือนี่
ไปออกไปพุ่น
ไปตีไม้ไอ้นั่นล่ะ
เอ้ย ป๊าด สมกับเพิ่นเป็นนางเอกเนาะ แกล้งมาหน้าเนียนอุบหุบอยู่
อุ้ย อุบหุบเป็นยังไง
ก็เป็นเนียนอุบหุบ
มันดังดีบ่
เอ้ย ตัวร้อนตื้อร้อนท่วง เอาไปก่อนเด้อ เอาถ่ายกันอยู่หั่นล่ะ สองคนหันหนีก่อน
ไปขับออกคันนี้เนี่ยฮะ หมองมันอืดหมองขี่
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
มันดีอยู่รถห้องน้ำ แต่ว่าเข้าไปห้องข้างๆ นี่มาตดเหม็นแฮง เดี๋ยวฉันเข้าไปเมื่อคืนนี้